เอาไหว้
ปโมตติสุนาคาตังสุมังค
ป้าไหว้ก่อน มาทำบุญด้วย
ลังสุป ภาตังสุ ทิตังสุขโนสุโมโตจะสิทังพระมจาริสุปทังกินังกายกรรมังวาจากรรมังปทังกินังปทังสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมตติสนาคาตังสุมังคลังสุภาพาตังสุโหติตังสุขโน
ติดแล้วแหละพ่อแล้ว
โต จะสุเยตังพระมจาริสุปทังกินังกายกรรมังวาจากรรมังปทัง ปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทัก นิกัตตวานลพันตเทปทักขิเนชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมัง จิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอากาปโตปโม ตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุป
เอาไว้ในรถใช่ไหม
ทังกินังกายกรรม
อ๋อ งั้นหยิบได้เหรอ
กัมมังปทังกินังปทังกินังมโนกัมมังปณิทิเตปทังกินาปทังกินานิกัตวานลพันตเทปทังกิเนชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเส
อ๋อ อ่ะทีนี้ถ่ายให้จบนะถ่ายอยู่นะ
โอคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัมกิเนชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเส ปตวิปุคเล อภิเสเกสัพ พพุทธานังอัคคปตโตปโมตติสุนัขขตังสุมังคลังสุภาคาตังสุโหติตังสุขโน สุโมโหโตจะ สุเยทังพระมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทา กินานิกัต ตวานลพันตเท ปทากิเน
โอกาสนี้กราบนิมนต์ วัดศูนย์กลางระดับอำเภอ
ตรงนี้ด้วย
ในการจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีเสริมสิริมงคลทั่วไทย ถวายพระราชกุศลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของจังหวัดศรีสะเกษ เข้ารับถวายไฟพระฤกษ์ และน้ำพระพุทธมนต์ประทานจาก ในสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกตามลำดับดังนี้ครับ ลำดับที่หนึ่งกราบนิมนต์ วัดเกษมสุข ตำบลตาเกต อำเภออุทุมพรพิสัย กราบนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ลำดับที่สองวัดศรีสว่าง ตำบลโนนคูน อำเภอยางชุมน้อย กราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ ลำดับที่สามวัดเกียรติแก้วสามัคคี ตำบลศรีแก้ว อำเภอศรีรัตนะ กราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ ลำดับที่สี่วัดสำโรง ตำบลพรหมสวัสดิ์ อำเภอพยุ
ฟ้าขึ้นแปดแล้วนะเดี๋ยวค่อยมาดู
กราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
เนี่ยฟ้าขึ้นแปดแล้วนะ ขึ้นแปดแล้วนะของแฟนอ่ะ อุ้ยเจ็ดหนึ่งเหรอ
ใช่ค่ะ
ว้าว
เห็นหนูซื้อลอตเตอรี่เจ็ดศูนย์
อืม
เพราะว่าเลขรถหนูหนูขับมาแล้วทีเนี้ยมันกระจกมันแตกกระจกหน้ารถมันแตก
เหรอโชคดีเจ้าค่ะโชคดีโชคดีโชคดี
เนาะ